ค่ะของของที่บ้านหนูทั้งหมด
ชาวบ้านโวยวายปักหมุดชั่วคราว
เพราะว่าเนี่ยมันทำได้แค่เก้าไร่ที่แบ่งห้าสิบไร่
ปักเข้ามาในเขตบริเวณชาวบ้านเออ
ค่ะ เนี่ยแหละเขายึดเอาตรงนี้เลย
ปักหมุดชั่วคราวอะไรว่าแล้วทำไมเขมรถึงไม่โวยวายเลย
ซึ่งเอาจริงอ่ะเขาไม่ควรล้ำมาถ้ามันไม่ติด เอ็ม โอ ยูเราอ่ะฟังคำว่า
ปักเข้ามาในเขตแดนไทยนี่เอง
เอ็ม โอยูเราอยู่นิ่งแต่เขมรมันไม่นิ่งมันเข้ามาเรื่อยจนถึงตรงนี้
ไม่ได้ปักเข้าไปในเขมร
ค่ะ
อ่า
เนี่ยแหละค่ะมันมันเป็นไปไม่ได้ที่เส้นประเทศไทยจะเป็นแค่นี้
ปักหมุดชั่วคราวแต่ไม่ได้วัด ไม่รู้ว่า
กลายเป็นปัญหาอีกแล้ว หลังจากที่เสร็จสิ้นการปักหมุดครั้งแรกนะที่ว่าเป็นการปักหมุดร่วมกันนี่นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ บ้านหนองจานโดยพี่น้องประชาชนนั้นเขาออกมาโวยวายว่า พวกมึงปักกันยังไงปักจนเขมรแม่งเลยมาตั้งสองร้อยเมตรกินดินแดนไทยแล้วยังเฉย แล้วทำไมมันปักกันยังไงทำไมถึงกินดินแดนไทยมาล่าสุดวันนี้ นะครับพี่น้องชาวหนองจานได้พาผู้บังคับหน่วยไปดูพื้นที่จริงปรากฏว่ายืนงงกันเป็นนมกล้วยยืนงงกันเป็นแถวเลยนะครับ ครั้งที่แล้วปักล้ำมาสองร้อยเมตรคราวนี้ปักล้ำมานี่ติดเกือบติดถนนสีเพนแล้วนะครับ นี่แหละครับคือปัญหาของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นี่คือความไม่เข้าท่าของหน่วยราชการ นี่คือความสูญเสียคือความเสียหายต่อแผ่นดินไทยแล้ววันนี้ผมอยากจะถามว่าบรรดาทหารที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยคุณจะตอบประชาชนยังไงหรือคุณจะยืนเกาหำอยู่อย่างนั้นโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วคุณไปปักเพื่ออะไร ครับสำหรับเรื่องของการไปปักหมุดนี่นะครับ กองทัพนี่คุยนักคุยหนาคือพูดง่ายๆว่าโม้น้ำลายอ่ะบอกเฮ้ยนี่เราไปปักของเราเรายังยึดเขตแนวของเราเดิมอยู่เรายังยึดของเราอยู่ไอ้ส่วนเขาเนี่ยเขาก็ปักตามแนวเดิมตรงเส้นเดิมของเขาไอ้ตรงเส้นเดิมมันไม่ได้มาติดถนน นี่ปักไปปักมาเอียงกันจนทั้งอีกไม่กี่เมตรจะขึ้นถนนสีเพนแล้วเนี่ย ความจริงมันคืออะไร วันนี้คำพูดที่ว่ามีทหารไว้ทำไม มันเริ่มจะส่งผลจริงๆแล้วนะนี่เขาประชาชนก็เริ่มผมก็ยังสงสัยอยู่นะว่าเฮ้ยคุณไปวัดของคุณอีท่าไหนวันนี้ขนาดใช้เครื่องมือวัดนะ นี่คีโมคีคุยจนกระทั่งมันจะมีใช้การใช้ถ่ายภาพทางอากาศมีการใช้เรดาร์วัดนี่นะนี่แม่งแดกมาตั้งสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรนี่จนเกือบติดถนนเข้าไปแล้วเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้นะครับ แม่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยควรจะต้องออกมาชี้แจงแล้วเวลาชี้แจงเนี่ยขอร้องกัน อย่าโกหกประชาชน พูดความจริงมาเถอะครับประชาชนเนี่ยจะอยู่เบื้องหลังทหารเองไม่มีใครไปย้ายท่านได้ไม่มีนักการเมืองคนไหนที่จะไปเปลี่ยนตำแหน่งท่านได้ถ้าท่านพูดความจริงทั้งหมด เสียงสรรเสริญกับเสียงสาปแช่งเนี่ยมันต่างกันเยอะนะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับพอไปปักเสร็จเรียบร้อยเราปักได้ร้อยกว่าต้นร้อยสามสิบแปดต้นหรือร้อยแปดสิบสามต้นผมจำตัวเลขอาจจะสลับกันแล้วต้องขออภัย แต่พอปักเสร็จแล้วเขมรแม่งปักเลยโผล่ขึ้นมาอีกต้นหนึ่งกูก็ไม่รู้ว่าแม่งปักกันยังไงนะครับไม่รู้แม่งไปวัดกันอีท่าไหนหรือว่าเขมรสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเขามีความรู้มากกว่ากองทัพบ้านเรา เขามีความรู้มากกว่าหรือเปล่า ทำไมเขาทำอะไรเขาจะได้เปรียบเราอยู่ตลอดเวลาทั้งทั้งที่บ้านเราแม่งพลนายพลตั้งเยอะแยะนายพลเป็นโหลเลยนะฮะ มีนายพลเป็นโหลกินเงินเดือนเอาจากภาษีประชาชนไปแล้ววันนี้ ได้ทำอะไรให้กับแผ่นดินไทยบ้างแล้วหรือยังนอกจากเจรจานอกจากเดินตามตูดเขมรไปเรื่อยๆแล้วผมบอกแล้วไงครับว่าประเทศไทยเราจะเสียแผ่นดินตรงนี้ไปเนี่ย เพราะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นี่แหละครับตัวดีเลยฮะตัวที่นักการเมืองกลัวกันชิบหายเลยเพราะว่ายังไงถ้าเกิดสมมติอนุทินยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ได้นี่คนอีกพรรคการเมืองหนึ่งที่เคยสนิทกันนี่ติดคุกกันเป็นแถวเลยนะ และน่าจะติดคุกกันประมาณสอง สองประมาณ สองสาม พรรคที่จะต้องติดคุกกันไปเนี่ยเพราะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยไปล่วงละเมิดพระราชอำนาจในหลวงเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกันขึ้นมา แล้ววันนี้ยังโอบอุ้มไอ้พวกอดีตนักการทูตไอ้พวกอดีตนะครับพวกนักวิชาการอดีตข้าราชการที่มันไงฮะที่คอยจะแสวงหาผลประโยชน์จากตรงนี้ไปก็เชียร์กันชิบหายเลยว่า เอ็ม โอ ยู ดีถ้าไม่มี เอ็ม โอ ยู คุยไม่ได้และก่อนหน้า เอ็ม โอ ยู ทำไมมันคุยรู้เรื่อง แล้วก่อนหน้าที่จะมี เอ็ม โอ ยู มันเคยยิงกันไหมตรงเนี้ยมันเคยยิงกันไหมเคยมีการลุกล้ำเข้ามาไหมไม่มีไอ้เหี้ยพอมึงไปทำ เอ็ม โอ ยู เสร็จปุ๊บทีนี้แม่งมาตลอดเลยเนี่ยแล้วก็ปีห้าสี่มาปีหกแปดและอีกประมาณห้าปีสิบปีเดี๋ยวแต่เรื่องนี้ยังอยู่ เอ็ม โอ ยู ยังอยู่เดี๋ยวมันก็ยิงกันต่อ นักการเมืองรับผิดชอบอะไรบ้างครับ ผมถามตรงเนี้ยแล้วบรรดาขุนทหารทั้งหลายเนี่ยคุณจะไม่รู้เรื่องหาเหวอะไรเลยเหรอว่าไอ้เหี้ย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม คือทำให้พวกมึงเดือดร้อนเนี่ย และทั้งนอกจากจะทำให้พวกมึงเดือดร้อนแล้วพวกกูก็ต้องมานั่งเดือดร้อนอีกเพราะกูเป็นประชาชนคนไทย กูจะต้องมานั่งอธิบายกูจะต้องมานั่งแสดงความเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่อง เอ็ม โอ ยู เกี่ยวกับเรื่องกองทัพที่อะไรฮะปล่อยปะละเลยอย่ามาเถียงนะไม่ได้ปล่อยปะแม่ทัพกุ้งไปตีออกมาตั้งสิบเอ็ดจุดอะ ของไทยทั้งนั้นเลยได้ก่อนหน้านั้นพวกมึงนั่งทำอะไรกันอยู่ นั่งเสวยสุขดูดาวบนบ่า และสุดท้ายแผ่นดินเราเสียไปแม่ทัพกุ้งเอาคืนมา คนไทยแม่งถึงหูตาสว่างว่าเราเสียแผ่นดินไปถึงสิบเอ็ดจุด แล้ววันนี้กองทัพแม่งก็ยังนั่งโกหกหน้าตาเฉยไม่มีอะไรไม่มีอะไรทุกอย่างปกติดีเราประท้วงไปแล้ว ขนาดเราประชุมกันกำหนดจุดให้มันเก็บกู้ถึงสิบสามจุด มึงก็ยังลดให้มันอีกคือมึงลดจากสิบสามเหลือห้าจุดแต่ทำห้าจุดให้ได้ก่อนเดี๋ยวเราจะเปิดด่านเราจะคืนเฉลยศึก นี่มึงบริการทหารเขมรขนาดนี้นี่กองทัพบริการขนาดนี้เลยเหรอ และรถถังที่ไปจอดอยู่ตรงปอยเป็ดกูเอากลับไปเถอะอย่าไปจอดเกะกะเลยรถเขาจะเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกแม่งเป็นไงเกะกะรถติดอีกจริงไหมอันนี้พูดประชดนะ อันนี้พูดประชดประชันนะ ห่วยแตกเฮงซวย หมาไม่แดกแม่งไม่ได้เรื่อง แม่งพอที่ลดลดนายพลลงบ้างก็ดีเปลืองภาษีแล้วพวกกูทำงานเหนื่อยแทบตายต้องมานั่งหาเลี้ยงพวกมึงอีกนะฮะมันมันไม่สบายใจเลยพูดตรงๆนะ ทำจนกระทั่งประชาชนเขาทนไม่ไหวเขาต้องออกมาพาผู้บังคับหน่วยมายืนดูตรงถนนสีเพนมายืนนี่อีกนิดเดียวมันถึงแล้วเนี่ยแล้วไปตรวจวัดกันยังไงไปลงปักหมุดกันยังไงมันโผล่มาถึงตรงนี้มันมีแต่ว่าเออไปอยู่ในร่องในรอยเดิมถ้ามึงไม่ขยับก็อยู่ในร่องในรอยเดิมหรือไม่ก็อาจจะถอยไปอะไรไปใช่ไหม อันนี้วัดไปวัดมานี่ขนาดมึงวัดเรดาร์แม่งพากันมาถึงเกือบติดถนนสีเพนแล้ว นี่มันคืออะไรวะ ไอ้เหี้ยจะบอกว่ามึงพวกมึงขี้เกียจสันหลังยาวหรือพวกมึงโง่นี่แม่งก็แม่งก็ ดูสึกมันจะไม่ค่อยดีอ่ะ ใช่ไหมครับเพราะพวกมึงสวมเครื่องแบบกันไง แล้วมันใช้เครื่องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยไปเจอทหารเขมรเรียกมาแล้วสองชั่วโมงแม่ไอ้เหี้ยแดกแผ่นดินไทยมาเป็นแถวเลยเนี่ยมันคืออะไร แล้วเวลาพูดแม่งก็โกหกนะไอ้เหี้ยไม่กล้าพูดความจริงกัน เราไม่เสียเราไม่เสียเราไม่เสียแผ่นดินแต่เราสูญเสียการควบคุมโหไอ้เหี้ยแม่งก็เหมือนกันนะมึงก็พูดแม่งแล้ว วันวันแม่งก็ประดิษฐ์วาทกรรมประดิษฐ์ประดอยคำพูดไอ้เหี้ยหลอกคนไทยไปวันๆตกลงมึงเอาไงกันแน่มึงพูดตรงๆเลยดีกว่าว่ามึงจะรบหรือไม่รบหรือถ้าไม่รบก็คุมเชิงกันอยู่อย่างนี้ ก็ไม่มีปัญหานะแต่จะคุมเชิงกันนะสบายสบาย แต่ว่าไง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ต้องยกเลิกได้แล้ววันนี้ จะต้องถ้ายังมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อยู่ลูกน้องพวกมึงก็ตายหากันหมดนะกูบอกตรงถึงเวลาแม่งก็ยิงกันเดี๋ยวก็ตายหากันแล้วก็เปลืองเงินภาษีพวกกูอีกขนาดมันสั่งฆ่าประชาชนคนไทยสั่งฆ่าทหารไทยพวกมึงจะไปจับมือกับฆาตกรมือเปื้อนเลือดเลยพวกมึงยังนั่งมองหน้ากันได้เลยว่านี่คนสั่งยิงเนี่ย คนสั่งยิงเนี่ยฮุนมาเน็ตฮุนเซนเนี่ย กูถามว่าสไลด์ดึกมันสั่งยิงไหมไอ้เหี้ยมันก็ต้องไอ้ฮุนเซนก็ไอ้ฮุนมาเน็ตไง มึงยังมีหน้าไปนั่งมองหน้าประชุมยิ้มใส่กันจับมือใส่กันไอ้เหี้ยมึงจับกับมือมึงจับมือฆาตกรมือเปื้อนเลือดนะ ลูกน้องมึงสิบเก้าชีวิตแม่งไม่มีความหมายเลยไงวะ ประชาชนเกือบยี่สิบคนที่ต้องตายหาไปนั่นแหละ ถามรัฐบาลด้วยประชาชนของมึงนั่นแหละ มันไม่มีความหมายเลยไงวะ พอกันเถอะไอ้เหี้ยไอ้พิธาที่มึงถามว่าทหารมีไว้ทำไมอ่ะกูเริ่มเชื่อแล้วว่าแม่งมีไว้ทำไมจริงๆกูชักจะไม่ไว้ใจแล้วนะครับทำเหี้ยก็เสียเปรียบสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยทำประเทศไทยทำเหี้ยก็เสียเปรียบตลอด ตั้งแต่ตั้งอาเซียนมาเป็นคนก่อตั้งแท้ๆไอ้เหี้ยก็เสียเปรียบเขาไปประชุมส้นตีนอะไรก็แพ้เขาไปประชุมไปประชุมอะไร จี ยี่สิบประชุมส้นตีนอะไรก็เสียเปรียบเขามาตลอด แม่งเอ้ยจะมีไว้ทำไมไว้พวกนักการเมืองไอ้พวกไอ้บรรดานายพลพวกเนี้ย มีไว้แม่งก็เปลืองภาษี